สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะอ่ะมาดูดวงกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร เออ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เช่นเดิมเป็น Random นะ พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ อ่า ดูดวงเพื่อ guideline นะ อ่า นะ ดูดวงเพื่อ guideline ดวงของเรานะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเราพลังงานดีๆของช่องเราใครถูกใจ สามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคน แล้วก็ขอแรงครูบารมีครู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะอ่ะขอดู energy ขอดูพลังงานหน่อย พลังงานตรงดูต่อ พลังงานไม่ตรงจะปิดคลิปหรือดูต่อก็ได้อ่ะขอดูพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยนะคะ โอ้โห The Lover อุ้ย เป็นพลังงานของคนที่หนึ่ง ช่วงนี้คุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์ สอง บางคนอยู่ในช่วง in love สาม บางคนมีคู่อยู่แล้ว เออ คู่ดีช่วงเนี้ย เข้าอกเข้าใจ อ่า สมัครสมานสามัคคีปรองดองนะ หรือใครที่เป็นโสดอยู่ อ่า กำลังจะมีข่าวดีเรื่องคู่ เรื่องความรักนะ หรือใครบางคนอาจจะแอบอธิษฐานขอพร ขอให้มีคู่ ขอให้เจอคู่นะ หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่แบบ อ่า เป็นแบบ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนาะ มันเป็นพลังงานของไพ่คู่ขึ้นมา ไพ่ The Lover ไพ่ความรักขึ้นมานะ พลังงานดีนะ พลังงานเปิดมาดีเลยนะ เป็นไพ่ความรักขึ้นมาอ่ะดูต่อสิ ดูต่อสิ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคู่ มีเกณฑ์พบคนถูกใจนะ มีเกณฑ์ที่คนจะแอบปลื้มแอบรัก หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนมาสารภาพรักอะไรอย่างนี้ก็ได้ในช่วงนี้นะ อ่ะดูดูสิ ดูสิว่า ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณมีอะไรจะเกิดขึ้น มันอาจจะตรงกับคุณเป็นบางเรื่องนะ เคส by เคส นะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะตรงหลายๆเรื่อง หรืออาจจะไม่ตรงเลยสักเรื่องก็ได้ อ่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณ โอ้โห ราชาเหรียญ การเงิน หลายๆคนแฟนให้เงินแฟนเปย์เงิน เออนะ หรือบางคนกำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน บางคนจะได้รับเงินก้อนใหญ่ บางคนมีคนให้เงิน บางคนก็จะได้เงินน่ะ เออนะ ใครรอเงินได้เงินนะช่วงเนี้ย ไพ่ราชาเหรียญบางคนเนี่ยมีคนที่แบบ อ่าเขาเรียกยังไงอ่ะ มีคนใจดีอ่ะมา support เรื่องเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าบางคนมีคนถูกใจ มีคนชอบ มีคนรักคุณ มีคนเออนะ เปย์เงินให้คุณอ่ะ แฟนคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไพ่ King เหรียญนะ King of Pentacle อ่ะดูต่อ โอ้โห ไพ่ห้าไม้กับ Devil ห้าอ่ะมาห้าไม้แล้วก็ Devil โอ้โห ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ จะมีคนคิดถึงคุณ นะ จะมีคนที่แบบเขา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ย รู้สึกว่า อ่า คุณจะได้แบบเคลียร์ เคลียร์กับแฟนหรือเปล่า คนที่มีปัญหากับแฟน คนที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณอาจจะได้ทำอะไรที่แบบสนองความต้องการสนองกิเลสของคุณ เออเนาะ ไพ่ Devil ขึ้นมานะ The Lover Devil เออ คุณแบบถ้าคนที่มีคู่กันแล้วก็มีปัญหากันนะ ต้องบอกเลยคุณ อ่า ทิ้งกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาด ลืมกันไม่ลงหนีกันไม่พ้น ยังยืดเยื้อคาราคาซังอยู่นะ ยังไม่สามารถที่จะแบบ เอ่อ สิ้นสุดกันได้ในความสัมพันธ์นี้ อะไรประมาณเนี้ย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เขาอาจจะกลับมาเคลียร์ อาจจะกลับมาคืนดี อาจจะกลับมาขอโอกาสอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเอาแบบเอาเงินมาเปย์คุณอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณมีอะไรอีก อ่า ตามมาด้วยไพ่ Justice โอ้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ อ่า ใครที่อยู่ในสถานการณ์สถานะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เคลียร์หรือไม่ชัดเจน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะเคลียร์อาจจะชัดเจน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ อ่า คุณโดนเอาเปรียบหรือมันไม่แฟร์กับคุณ หรือมันไม่ยุติธรรมกับคุณ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยนะ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะ หรือว่าความชัดเจนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ดวงคุณจะแข็งขึ้นนะ ดวงคุณจะอยู่เหนือศัตรู อยู่เหนืออุปสรรค อยู่เหนือปัญหาทั้งปวง ไพ่ Justice ความถูกต้อง ความชัดเจน ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะชนะ ชนะอุปสรรคชนะศัตรูหมู่มารภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะชนะใจตนเองได้ ชนะกิเลสในใจ ชนะอาเจ้ากรรมนายเวรหรือชนะอาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พยายามเหนี่ยวรั้งหรือรบกวนดวงชะตาของคุณนะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกไพ่หนึ่งดาบเห็นไหมชัยชนะความสำเร็จ ความชัดเจน เอาล่ะใครที่รอรอคนมาสารภาพรอคนมาให้สถานะรอคนมาแบบชัดเจนแบบจริงจังจริงใจตรงไปตรงมาเอาล่ะคุณมีโอกาสได้ลุ้นเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยนะแล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะถูกเคลียร์เคลียร์ไปในทิศทางที่ดีอะไรที่คลุมเครืออะไรที่ติดขัดอะไรที่ขัดแย้งอะไรที่รู้สึกสับสนวุ่นวายอะไรที่รู้สึกไม่ชัดเจนยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะถูกเคลียร์นะจะถูกเคลียร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกนะเป็นไพ่ A Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าโอ้โหการได้กำเนิดใหม่ตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคง โอ้โห passion เสน่ห์ออร่าบริวารโอ้โหดีมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้การงานอาชีพความสำเร็จบริวารออร่าราศีจับโอ้ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีสง่าราศีดูดีมีออร่าแลดูมีอำนาจแลดูมีแบบโอ้ภูมิฐานเอ้ยเวอร์วังอ่ะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวงชนะเลิศขาดลอยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความมั่นคงสี่ไม้เท้า Four of Wands อ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะแบบ รู้สึกว่า หลายๆคนนะการงานจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาบารมีตำแหน่งหน้าที่การงานและความมั่นคง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้บางคนจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักหรืออาจจะถูกสู่ขอแต่งงานมั่นหมายได้อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อ่าบางคนได้รับข่าวดีเรื่องงานบางคนได้รับข่าวดีเรื่องเงินบางคนได้รับข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์บางคนได้หมดสามเรื่องเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างอีกเก้าไม้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างอีกสี่ถ้วยโอ้โหภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ย คุณจะต้องใช้สติสมาธินะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหุยฉันมองเห็นพลังงานของใครหลายคนเลยจักระคุณเปิดมากอะสีม่วงสีน้ำเงิน สีลายสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดง สีม่วงอ่อนสีส้มอะไรอย่างเงี้ย เก้า เจ็ดจักระหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหุยจักระเปิดมีพลังงานของคนที่ทำสมาธิมีพลังงานของคนที่ ชีวิตจะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะมีสติมากขึ้นแล้วก็มีสมาธิแล้วก็ มีความตื่นรู้อะมีความหลุดพ้นมีความนิ่งความนิ่งความสงบสยบความเคลื่อนไหว อะไรประมาณนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะได้รับความยุติธรรม นะยี่สิบสี่ชั่วโมงจะไม่มีอะไรมารบกวนพลังงานภายในคุณได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้จะรู้สึกราบรื่นสงบร่มเย็นเป็นสุขหุยสี่ถ้วยเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เอาแรงดึงดูดพลังภายในของคุณจะดึงดูด อะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นคือสิ่งที่ คุณปรารถนาหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ มันเข้ามาโดยสร้างความสุขความยุติธรรมและความสงบร่มเย็นให้กับคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ใครที่รู้สึกว่า เคย เอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นแบบพลังงานภายในของคุณน่ะมันจะได้ดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นโชคลาภการเงินหรือว่าความสำเร็จในเรื่องการงานหรือแม้กระทั่งคนรักภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมีสิ่งดีๆหยิบยื่นเข้ามาให้คุณแน่นอนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกอ่าไพ่แปดถ้วย Ace of Cups ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะแบบ ปล่อยวางได้ move on ได้เออนะยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะได้เดินออกจากสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ใดเพื่อไปสู่เส้นทางที่คุณปรารถนาหรือไปสู่เส้นทางตามที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ มีอะไรอีกแปดไม้คุณกำลังจะได้รับ ข่าวสารจากคนทางไกลหรือ คนที่เคยหันหลังให้กันเคยเดินออกจากความสัมพันธ์กันหรือว่า เคยมีปัญหากันอาจจะติดต่อสื่อสารหรือว่ามาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะได้ทำตามความฝันคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีโอกาสขยับขยายชีวิตมีโอกาสที่จะมีความขยับคืบหน้าก้าวหน้าเลื่อนหน้าขยับขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ของคุณมีอะไรอีกเป็นไพ่ King of Cup คุณจะมีแบบเจอคนใจดีคุณจะมีความสุขมีความสมหวังหรืออาจจะมีคนที่มาสู่ขอมั่นหมายแต่งงานหรืออาจจะเจอคนที่มาเปย์เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานหรือ support ในเรื่องเงินงานหรือ support ชีวิตของคุณหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนทางไกล ก็ได้ด้วยนะอ่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณมีอะไรจะเกิดขึ้นอีก ห้า ดาบ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณตามมาด้วย สอง เหรียญ ห้า ดาบกับ สอง เหรียญนะ ฉันบอกเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ย อ่า คุณจะได้รับแบบ มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะเป็นแฟนเก่า คนที่เคยมีปัญหากันหรือแฟนที่ไม่เข้าใจกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะกลับมาเคลียร์นะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือการปรับจูนคือการ balance ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมีเงินหมุนเข้ามา ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไพ่สองเหรียญอาจจะมีการแบบเงินที่ก่อนหน้านี้รายได้ที่ก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยจะกระเตื้องอ่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะหมุนเวียนเข้ามาในทิศทางที่ดีขึ้น ตามมาด้วยไพ่ Seven of Cups ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีมาทั้ง New Energy คนเก่าและคนใหม่เข้ามาในขณะเวลาใกล้เคียงกัน แล้วให้คุณต้องเลือกและตัดสินใจหรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างใครทำงานสองด้านทำงานสองหน้าบ้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยมันอาจจะมีงานที่เข้ามาแบบเออกระทันหันพร้อมๆกันนะหรือมีงานที่เข้ามาแบบเออนู่นนี่นั่นพร้อมๆกันทั้งสองหน้าเลยสองด้านเลยหรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยคุณอาจจะได้รับเงินนะเข้ามาแบบ สองสาม ช่องทางอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นประมาณนี้เลยนี่คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณนะโอเคประมาณนี้อาขอให้โชคดีก็แล้วกันนะคะอะไรที่ไม่สบายใจปล่อยผ่านอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกสบายใจรับไว้นะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีจ้า